สวัสดีค่ะ วไลรักษ์พรรณไม้ค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชม บอนสีนะคะเพื่อนๆค่ะบอนสีที่เราได้ทำการ เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดิน แล้วก็ย้าย กระถางจาก 4 นิ้ว อัพมาเป็น 8 นิ้วเลยค่ะ เมื่อคราวนั้นนะคะ อายุก็ได้ 1 เดือนเต็มแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือบอนสี 1 เดือนที่ทำการเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ มาดูว่าเขาเจริญเติบโตดีหรือเปล่า ที่เราเปลี่ยนครั้งนั้น เป็นการเปลี่ยนถูกวิธีหรือไม่ มาชมกันค่ะเพื่อนๆคะนี่ค่ะ ว่ามีต้นอะไรกันบ้างด้วย ต้นแรกเลยนะคะ ที่อยากให้เพื่อนๆชมคือต้นนี้ค่ะ ธิดาแม่กลองค่ะ คือ เห็นแต่แรกก็รักน้องเลยธิดาแม่กลองตอนเป็นเบบี น่ารักมาก แต่พอโตเริ่มโตยิ่งสวยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ยิ่งสวยไป ทุกครั้งที่ดูสวยงามมากค่ะ ธิดาแม่กลองเติบโตดีมากค่ะกำลังจะเป็นสาวแล้วเห็นไหมคะ ตอนนี้เป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะ กำลังสวยงามเลยธิดาแม่กลองต้นแรกผ่านไปนะคะ แล้วต้นนี้บอกเลย ว่าเป็น ลูกไม้ค่ะ เห็นความงามของลูกไม้ต้นนี้ไหมคะ นี่ มีป้าย มีจุด มีป้ายนิดหน่อย มีกัดสี สวยงาม แล้วก็ยังไม่นิ่งนะคะ คือตอนที่เราซื้อมาเขามีแค่จุดแดงๆบนพื้นใบเขียวๆค่ะ ใบสุดท้ายเขามีการ กัดสีชมพูแดงเพิ่มขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือความ น่าหลงไหลของ บอนสีลูกไม้นะคะ คือเขาจะไม่นิ่งนะคะ เขาจะเจริญเติบโตให้เราได้ ลุ้นอยู่ตลอดว่า เขาจะ โตขึ้นมาสวยงามแบบไหนนะคะ ส่วนต้นนี้ คุณหญิงค่ะ คุณหญิงของเรา กำลังสวยเลยค่ะ หวานมาเชียว คุณหญิงหวานมาก หวานอ่อนช้อย สมชื่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คุณหญิงมีความหวาน มีความอ่อนช้อย มีความ ทรงสวยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าสีชมพูหวานเชียว ขอบก็สีเขียว เส้นกลางใบ สีขาว ตัดกับพื้นสีชมพูอ่อนๆ หวานสวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนต้นโน้นใหญ่มากๆเลย ต้นนั้นก็ลูกไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าทำไมเขาโตเร็วจังคะ เนี่ย มาพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ว่าโตมากลูกไม้ต้นนั้น ก็สี สว่างมาเลยค่ะ เปิดรังบอนแล้วคือสว่างจ้ามาเลย คือเขามีความโดดเด่นมาก สีคือสว่างเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย มองแล้วสบายตาสบายใจดีค่ะ อีกต้นที่ถัดมานี่คือเกษตรศาสตร์นะคะ เพื่อนๆค่ะ เกษตรศาสตร์ก็โตไวมากๆเหมือนกัน เกษตรศาสตร์ กระดูกเขียว ก้านดำ มีจุดสีขาวสีแดงทั่วใบ สวยงามค่ะ มองแล้วเด่น เด่นจริงๆค่ะ จุดแดงขาว บนพื้นเขียว เส้นกลางใบ กระดูกใบสีเขียวเข้ม สวยงาม แล้วก็ถัดมานั่นก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ ลูกไม้ตัวนี้ดูแล้วเหมือนตระกูลไก่หรือเปล่า เหมือนตระกูลไก่นะคะ หรือเหมือนคล้ายๆนางเสือดาวอีก เหมือนหลายตัวอยู่ค่ะ แต่ว่ามีความโตไวมากค่ะเพื่อนๆค่ะ โตไวจริงๆเลยค่ะ ต้นต่อมานี่ก็คือลูกไม้ ลูกไม้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจว่ามีป้ายอยู่นะ มีป้ายอยู่ ซื้อเยอะจำไม่ได้ค่ะ อ๋อ อันนี้มหาเฮงค่ะเพื่อนๆค่ะ มหาเฮง ตอนซื้อเขาจะกัดสีแดงๆด้วยนะ อันนี้ไม่เห็นเขากัดสีเลย อันนั้นไงคะ ใบเดิมๆเขามีกัดสีแดงๆด้วยค่ะ หรือว่าเขายังไม่กัดหรือเปล่า นี่มหาเฮงค่ะ ซื้อเพราะว่าชื่อดี นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้ คือหนุมานออกศึกค่ะ สวยงามนะคะ หนุมานออกศึก สีตระกูลหนุมานเนี่ย เขาจะเป็นอะไรที่คล้ายกัน คล้ายกันทุกตัวเลยค่ะ ลักษณะใบ ลักษณะสีคล้ายกันต่างกัน เขาจะมีจุดต่างนิดๆหน่อยๆ อย่างตัวนี้ออกศึกเนี่ย พื้นเขียว กัดสีขาวขึ้นมา แต่เส้นกระดูกเส้นกลางใบก็สีชมพูเข้ม แต่ว่าสีเขาจะเหมือนจะเข้มกว่านะคะ คือจะเป็นชมพูแบบชมพูเขาเรียกว่าชมพูอะไร ชมพูไม่ได้ชมพูหวานจ๋านะคะ เป็นชมพูออกมาทาง บอกไม่ถูกนะคะ คือไม่ได้หวานจ๋านะคะ เนี่ย อันนี้ไม่เหมือนกับหนุมานเข้าเฝ้า หนุมานเข้าเฝ้านั่นก็คือหวานหวานหวานเลย หวานสวยเลยค่ะ ชมพูจะเยอะ อันนี้เขาจะมีความเหมือนเขามีความเข้มแข็งในตัวนะคะ มีความเป็นดุดุนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็น มหาราช ใช่ ต้นนี้ชื่อว่ามหาราชค่ะกำลังกัดสีสวยเลย โตเร็วเหมือนกันนะคะ เนี่ย ตอนเราได้มาก็เบบี3ใบเล็กๆ ตอนนี้ก็โตแล้วนี่ใบสุดท้ายค่ะ ใบใหญ่เบ้อเร่อหมายความว่าเขาเจริญเติบโตดีนะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลยใบสุดท้ายจะใหญ่กว่าใบเดิมๆเสมอนะคะ เพื่อนๆ สังเกตดูบอนสีนะคะ ถ้าแบบนี้คือบอนสีเขาเจริญเติบโตดีค่ะ ตัวนี้ก็คือ แววมยุราค่ะ แววมยุราเขาโทรมไปทีหนึ่งแล้วนะคะ คือเหมือน เขาได้มาตัวเล็กนะคะ ตัวเขาอ่อนๆ แล้วเราก็ มา พักฟื้นอยู่ไม่นานแล้วก็มาเปลี่ยนกระถางเขาเลย เหมือนเขาจะบอบช้ำไปหน่อยเขาก็ทิ้งใบไป2ใบแล้วค่ะ นี่คือใบใหม่ที่ขึ้นมานะคะ นี่ใบสุดท้ายสวยเลยค่ะ บอนสีแววมยุรา มีป้ายสีเขียวๆ เดี๋ยวก็จะมีกัดสีขาวๆด้วยค่ะ สวยนะคะ ถ้าเห็นต้นแม่เขา อันนี้เขายังเด็กเลยยังดู ก็ยังเห็นแววความสวยงามอยู่นะคะ แววมยุรา นี่ค่ะ นี่คือบอนสี1เดือนให้หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางก็จะมีความเติบโตได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือบอนสีที่เจริญเติบโตดีค่ะ ใบสุดท้ายย่อมใหญ่กว่าใบเดิมเสมอค่ะสำหรับวันนี้ วไล รักษ์พรรณไม้ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม สวัสดีค่ะ